นิวอิมวาคิต้าขอนอนหน่อย สวัสดีทุกคน เรานิวอิมยังจำกันได้ใช่ไหม คืออิมก็คิดไปเรื่อยอะว่าถ้าอิมได้ไปเล่นเกมในรายการหนึ่งคงชิลอะคือแต่ละเกมเนี่ยอ่อนๆทั้งนั้นเลยอะเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เออ มันเหมือนเกินไป เปลี่ยนสีก่อน เปลี่ยนสี เออ สีนี้แหละ รูดซิปด้วยดิ โอเค ไปกันเลย ผู้เล่นท่านใดที่มาถึงแล้ว กรุณารอสักครู่ เมื่อทุกท่านมากันพร้อมแล้ว เราจะเล่นเกมกันเลยค่ะ กฎก็คือทุกท่านสามารถเดินขึ้นมาได้เมื่อเด็กน้อยหันหลัง ร้อง A E I O U ถ้าเด็กน้อยเห็นว่าใครขยับตัว คนนั้นต้องถูกกำจัด ไอเกมแบบเนี้ย อิมคำนวณนิดเดียวก็ไปได้แล้ว ดูระยะทางจากประตูจนถึงเด็กน้อย น่าจะราวๆ ห้าสิบสี่ เมตร ส่วนความกว้างของลู่วิ่งน่าจะประมาณ สิบห้า เมตร เราต้องใช้สูตรหาเส้นทางกระจัด นั่นคือ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสอง จากนั้นเราก็จะได้ค่า c แล้วเราก็จะเอาไปแทนค่าในสูตรหาความเร็วก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t แล้วเราก็จะเข้าเส้นชัย เย้ หยุด หยุด หมายเลขหนึ่งห้าหกโดนกำจัดค่ะ โอเค ตายก็ได้ เกมที่สองคือ เกมแกะน้ำตาลค่ะ รูปทรงที่ท่านเลือก คือรูปทรงที่ท่านต้องแกะออกมา สบายหรือ ทุกท่านจะสามารถผ่านเกมนี้ เมื่อแกะโดยไม่แตกหรือหัก ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยค่ะ ขมักเขม้นจะใจเย็น เย็นเป็นน้ำ จะทำไมมันยากวะ พระเจ้า สบายตัวละทีนี้ จริงๆมันแก้ตัวไม่ได้ แต่นี่มันนิวอิมไง มันต้องแก้ได้ ขออีกที อีกที มา เอาอีก เอามา เอามาทั้งหมด เฮ้ย ทำไมอิมรู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง มันมาคูสิ้นดีเลย เฮ้ย ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
ทำอะไรอยู่ยายเด็กอ้วน แม่บอกแล้วใช่ไหมอย่าเอาน้ำตาลมาเล่น
สวยละ ท้ายนี้อิมก็อยากบอกว่า อย่าเอาน้ำตาแม่มาเล่น ช่วย เราอย่าเพิ่งด่วนตัดสินอะไร ถ้าเรายังไม่ได้ลงมือทำ บางสิ่งมันดูยาก แต่มันก็ง่าย บางสิ่งมันดูง่าย แต่ก็ยาก ทุกอย่างอาจไม่ได้เป็นเหมือนตาเห็น คนเราก็เหมือนกันน่ะ อย่ามองแต่ภายนอก มองเข้าไปให้ถึงข้างใน จะได้รู้ ว่ารักแท้มันเป็นอย่างไร ตับไตไส้พุง ไม่ใช่ จะได้รู้จิตใจของคน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย นิวอิมวาคิต้าขอนอนหน่อย